การทำธุรกรรมของแต่ละกลุ่มเนี่ยบางกลุ่มเนี่ยมีธุรกรรมขนาดใหญ่บุคคลที่เกี่ยวข้องเป็นจำนวนมากเราก็ต้องใช้3ชุดเนี่ยเข้าไปทำ หรืออย่างบางกลุ่มเนี่ยอาจจะน้อยรองลงมาเช่นกลุ่มนักธุรกิจที่เกี่ยวข้องเนี่ยอาจจะต้องใช้ถึง2ชุดเข้าไปทำนะครับแล้วก็8กลุ่มเนี่ยก็ไม่ได้ว่าไม่ต้องจัดเป็น8กลุ่มหรือ8ชุดให้มันตรงกันไม่จำเป็นการทำธุรกรรมของบุคคลใดก็ตามเนี่ยนะครับที่มีปรากฏรายชื่อเนี่ยเป็นปกติหรือเปล่า ถ้าไม่เป็นปกติเนี่ยเราก็จะเชิญมาให้ถ้อยคำแต่ไม่ได้หมายความว่าคนที่ไม่มีรายชื่อใน86เนี่ยจะเป็นคนที่ไม่เกี่ยวข้องหรือไม่ผิดเลยอาจจะไปผิดในคดีก็ได้ นะครับซึ่งอันนั้นก็เป็นเรื่องของการกระทำในทางอาญาแต่นี้เป็นเรื่องของการทางการเงินซึ่งมันเป็นคนละประเด็นกัน
อาจารย์เสรีครับอาจารย์เห็นด้วยไหมที่เขาระงับธุรกรรมและขณะนี้เขาประกาศออกมา86และลดเหลือ83
ครับ ครับ อันนี้พี่เห็นด้วยอย่างยิ่งณเวลานี้เนี่ยที่เรากำลังจะต้องลำบากยากแค้นกันและต่อสู้กันเนี่ยเราอาจจะไม่ได้ต่อสู้กับคนก็ได้นะ เราต่อสู้กับเงิน พี่มองว่าเราต่อสู้กับเงิน
เงินนั้นเหมือนผีโม่แป้ง
คือเป็นเงินจ้างผีโม่แป้งนะฮะ บางบริษัทเนี่ยเป็นบริษัทอสังหา ถ้าเราไปติดตามดูอันดับของเขาว่าเขาอยู่อันดับที่เท่าไหร่1 Land and House 2อะไรต่างๆไล่มาเรื่อยๆเนี่ยนะฮะ
ครับ
เขาไม่ได้อยู่อันดับต้นๆเลยนะ ยอดขายก็ไม่สูงนะ แต่ทำไมเบิกเงินไปทำธุรกรรมเยอะขนาดนั้น
เหมือนบริษัท SC Asset ใช่ไหม
ใช่ละแหมพูดชัดๆนะ
อ๋อก็เอาให้มันชัดเลยในเมื่อเขาก็ระบุกันอยู่แล้วนี่
หรือในขณะเดียวกันคนบางคนก็อยู่บ้านเฉยๆไม่ได้ทำอะไร ทำไมเบิกเป็นร้อยล้านพันล้าน คุณทำอะไรเหรอ
มันมีเข้ามาร้อยล้านพันล้านแล้วก็ออกร้อยล้านพันล้าน
หรือบางคนเนี่ยไม่ได้เข้าด้วยออกอย่างเดียวเลยก็มีถ้าเกิดว่าเป็นญาติ นะคะเพราะฉะนั้น การสืบสวนสอบสวนว่าเงินมายังไงไปยังไงเนี่ยนะไม่ยากหรอก
มันจะมีเงินโอนมาจากไหนก็พอจะรู้ที่มา
ถูกต้อง
และจะไปให้ใครก็พอจะรู้ที่ไป
พอถอนบอก200 ล้านไปทำอะไรพี่บอกไปซื้อบ้านแล้วบ้านอยู่ไหนอะ ใช่ไหม
ครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยพี่ยืนยันว่ามีจริงแล้วก็ทุกอย่างจะชัดขึ้นเรื่อยๆชัดขึ้นเรื่อยๆ
และเขาก็ให้โอกาสคนที่เขาไปหยุดท่อน้ำเลี้ยงว่ามาชี้แจงถ้ามาชี้แจงได้มีหลักฐานได้ว่าเงินเอาไปทำอะไร
เราก็ไม่ได้อายัดด้วยถึงเวลาจะใช้คุณก็มาบอกสิคุณจะไปจ่ายค่าไฟ 20,000คุณจะไปจ่ายเงินเดือน3
เขาระงับเฉย
ล้านคุณก็มาเบิกไปขอมันมีความชัดเจนตรงนี้
ๆและตัวเลขที่เขาบอกว่าทั้งหมดเลยเนี่ยประมาณ
โอ้น่าสะดุ้ง
150,000 ล้านเนี่ย
น่าสะดุ้งมาก
น่าสะดุ้ง
โอ้โห พี่ว่าพี่พูดไม่ผิดเลยว่าเรากำลังสู้กับเงิน
และเขาบอกว่าตั้งแต่เดือนเมษาประมาณปลายเดือนเมษา28 เมษาจนถึงพฤษภาเนี่ย พบว่ากลุ่มญาติพี่น้องของคุณทักษิณมีการถ่ายโอนเงินเข้าออก 31,350 ล้านเนี่ย
เนี่ยไปทำอะไรเหรอ
เอาไปทำอะไรเหรอและส่วนใหญ่เอาออกด้วยไม่ได้เอาเข้า
แต่มีคนบางคนที่เย้ยวเย้ยวเย้ยวอยู่เนี่ยมีเอาเข้า
และมีสสและอดีตสสในเครือข่าย ได้พบว่ามีการถ่ายโอนเงินเข้าออก 1,545 ล้านบาท
สังเกตดูนะพวกนี้นะ จะเข้ามาเป็นจำนวนหนึ่ง แล้วออกจำนวนหนึ่งโดยที่จำนวนออกต่างจากจำนวนเข้าประมาณ 2-3 ล้าน
อ๋อ กินค่าตงอย่างนั้นเลย
ไม่รู้อย่างว่าเข้ามา300ออก285อะไรอย่างเงี้ยหรือเข้ามา350 ออก348อะไรอย่างเงี้ยประมาณอย่างนี้จริงๆไม่รู้ค่าอะไร
อ๋อ เป็นค่าใช้จ่ายในการดำเนินการแหม
ค่าธรรมเนียมมั้ง
ค่าธรรมเนียมในการดำเนินการแล้วก็เขาบอกว่ากลุ่มที่3เป็นกลุ่มแกนนำนปช.
อ่าฮะ
มีเงินถ่ายโอนเงินเนี่ยประมาณ83 ล้าน4แสนบาท
แต่สังเกตเป็นเข้าส่วนใหญ่นะพวกเนี้ย
อันนี้จะเข้าส่วนใหญ่
เข้าเป็นส่วนใหญ่
มันมีข่าวว่าคุณวีระเนี่ยมีเงินเข้า10 ล้าน5แสนแต่ว่าภรรยาเขาบอกว่าไม่เห็นมีเลยแล้วคุณวีระบอกไม่รู้ใครมันเอาเข้าก็ไม่รู้นี่จะว่าไง
ก็นั่นแหละสิ
เขาบอกเขาไม่เคยเห็นไม่รู้เรื่อง
คือการจะพูดให้การยังไงเนี่ยนะพูดไปก็พูดได้ประเด็นในที่สุดแล้วเนี่ยศาลก็ต้องพิจารณา
ครับ
ว่าที่คุณพูดอย่างนั้นเนี่ยมันทำให้เชื่อได้ว่ายังไงหรือเปล่า
และขวัญชัยไพพนาที่อยู่อุดรเนี่ย
10 กว่าล้าน
เขา 14 ล้านสุพรอัฏฐาวงศ์14 ล้านถอนออก5 ล้านเอาไปใช้5 ล้านได้มา14นิสิตสินธุภัยได้มา8ถอนออก3 ล้านพลตำรวจตรีเสงี่ยมสำราญรัตน์10 ล้าน อย่างนี้เป็นต้น อย่างนี้นี่จะว่าไง
ถึงบอกว่าคนที่เย้ยวเย้ยวมักจะเป็นเงินเข้า
อันนี้ก็น่าสนใจนะ
นะฮะ แต่ถ้าเป็นสส จะเงินเข้าก้อนหนึ่งแล้วออกอีกก้อนหนึ่งแต่ออกน้อยกว่าที่เข้าเล็กน้อย
อ๋อ
ถ้าเป็นญาติออกเกือบหมด
อ๋อ แล้วอีกกลุ่มนึงนะครับกลุ่มที่4เป็นกลุ่มนายทหารและตำรวจที่เกษียณไปแล้ว เขาบอกว่ามีเงินเข้าถึงและออกเนี่ย 1,634 ล้าน โอ้มีบุคคลที่น่าสนใจเลยตำรวจอย่างเช่นพลตำรวจโทชัดกุลดิลกใช่ไหมครับ
เป็นรุ่นที่ร่ำรวยเขาบอกเขารุ่นเดียวกัน
อ๋อเป็นรุ่นที่ร่ำรวยอ๋อ
คือทายนะนายทหารก็ดีนายตำรวจก็ดีที่เขามีเงินเข้าเนี่ยไปสืบรุ่นสิเขารุ่นเดียวกัน
และพลโทมนัสอย่างเงี้ยนะครับ
นั่นก็รุ่นเดียวกัน
มนัสเปาลิก
รุ่นเดียวกัน
อ๋อพลโทหรือพลตรีพลึนสุวรรณทัศน์
รุ่นเดียวกัน
อ๋อพวกนี้ก็เลยอยู่ในบัญชีที่เขาตั้งกันไว้ แล้วมีเงินเข้าออกถึง 634 ล้าน
มีลูกผู้ชายไหม
ทำไมล่ะ
ให้ไปเรียนจปรสิเผื่อบางทีถ้าเกิดเวลาเป็นพลโทพลเอกจะมีเงินเป็นร้อยล้าน
โอ้จปรมันรวยทุกคนแบบนี้ไหม
ก็นั่นน่ะสิมันบางคนเท่านั้นไม่ได้ทุกคน
นั่น นะสิแล้วเขาบอกว่าบริษัทเอกชนเนี่ยในเครือของทักษิณเนี่ยพบการหมุนเวียนเงินเนี่ย 118,900 กับ1 ล้านบาท
อันนี้เขาจะอ้างว่าธุรกิจเขาใหญ่ แต่ถึงจะอ้างใหญ่ไงยังไงก็ตามสมมติว่าได้เงินมาพันล้านก็ต้องถามคุณขายไปเท่าไหร่ คุณขายอะไร
ครับ
นะ
ครับ
แล้วถ้าเกิดมีการจ่ายออกไปคุณจ่ายค่าอะไรจ่ายค่าวัตถุดิบเหรอจ่ายค่าเครื่องจักรเหรอจ่ายค่าก่อสร้างเหรอมันต้องบอกได้หมดอะถ้าบอกไม่ได้ก็ต้องมีเรื่องแหละ
ก็ถ้าจ่ายจริงก็เอามาโชว์
ใช่ไม่จะต้องเดือดร้อนอะไรเลย
ใช่ไหมครับ คราวนี้ก็เห็นมีข่าวออกมาว่าเขาไปปลดออก3คนจากบัญชี3คนนี้มีมนัสพลโทมนัสเปาลิกมีสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจแล้วก็มีอีกคนหนึ่งนะชื่อเอกราชช่างเหลาเอกราชช่างเหลาเนี่ยใครก็ไม่รู้มีเงินหมุนเวียนถึงเชื่อช่วงเดือนหนึ่งนะเดือนเศษนั่นนะครับ 1,281 ล้าน โอ้อันนี้ก็น่าสนใจนะครับแล้วก็สุริยะจึงรุ่งเรืองกิจเนี่ยมีเงินหมุนเวียน866ล้านถอนไป422ล้าน
พวกนี้เนี่ยที่หลุดไปเชื่อว่าเขาน่าจะแสดงหลักฐานการมาการไปได้สำเร็จ
แต่ว่าพวกแสดงเขาบอกว่ามีบางคนเนี่ยเขาไปวิ่งเต้นแล้วก็สอช.บางคนเนี่ยเขาไปเรียกเงินเรียกทองแล้ววิ่งเต้นแล้วก็เลยหลุดเนี่ย
อย่าใส่ความกันเลย อย่าไปดูถูกเจ้าหน้าที่เขาอย่าลืมว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยไม่ใช่แค่สอช.อย่างเดียวนะ ถามว่าตรงนี้มีปปงอยู่ไหม
มี
มี DSI อยู่ไหม คนรับรู้มีตั้งเยอะแยะแล้วจะไปเล่นกับคนเพียงแค่คนสองคนเนี่ยถามว่าคนสองคนจะหน้าไปไว้ไหนถ้าเล่นอย่างนั้นจริงๆ
แล้วถ้าเขาจะเอาหลุดไปเนี่ยเขาควรจะหลุดไปก่อนหน้านี้ไหมดันออกมา 86 แล้วมาถอน
แล้วมาถอนทีหลังเนี่ยมันไม่ได้
วันหนึ่งถอนอีก3อย่างนี้มัน
มันอันตรายกับตัวเขาในแง่ภาพลักษณ์แต่พี่เชื่อว่า3คนนั้นคงจะไปแสดงอะไรบางอย่างได้เป็นที่เรียบร้อย
ครับแต่ยังมีคุณประยุทธ์มหากิจสิริเงินหมุนเวียน
นะคะ
1,771 ล้านถอนไป794 ล้านแต่คุณประยุทธ์แกก็ มีธุรกิจเยอะนะ
แน่นอนแกก็บอกแกซื้อเหล็กก็ได้ ใช่ไหมแกจ่ายค่าเหล็กก็ได้
แต่ทำไมเงินส่วนตัว
ไม่รู้เหมือนกันอันนี้
อันนั้นก็น่าสนใจนะครับแล้วที่เขากลัวว่าเงินท่อน้ำเลี้ยงเนี่ย ถ้ารัฐบาลไม่จัดการ อาจจะไปซื้อสสเพื่อคว่ำพระราชบัญญัติงบประมาณ
อันนี้น่ากลัวมาก
เพราะอะไรถึงน่ากลัว
อ้าวรัฐบาลเสียงหมิ่นเหม่มากนะ คือสมัยคุณทักษิณเนี่ยแกชอบซื้อส่ง แต่ว่าถ้าเกิดรอบนี้แกซื้อปลีกทำไง สมัยก่อนซื้อส่งมาซื้อทั้งพรรค ใช่ไหมฮะ
ครับ
แต่ณเวลานี้พรรคเนี่ยโดยภาพลักษณ์เนี่ยไม่มีใครคิดจะโยกย้ายไปอยู่กับทางด้านของเพื่อไทย เพราะว่าสถานการณ์ที่ผ่านมาก็รู้กันอยู่
ครับ
แต่ว่าเมื่อเขาไม่ซื้อยกพรรค
เขาซื้อปลีก
เขาซื้อปลีกซื้อรายย่อย
และซื้อตอนที่กำลังจะปฏิบัติการในการโหวตพระราชบัญญัติงบประมาณที่สำคัญ
ถูกต้อง ถูกต้อง
มันมีสิทธิ์ที่จะคว่ำรัฐบาลได้ทันที
เพราะฉะนั้นพี่ก็ไม่รู้ว่าอันนี้ เจิมศักดิ์เป็นสวอาจจะคลายปมพี่ได้นะคะ อันเนี้ยเราให้ยกมือแล้วก็ประกาศตนได้ไหมว่าเห็นด้วยไม่เห็นด้วยโดยที่หมายความว่าไม่ใช่เป็นการโหวตลับ
อันนี้เป็นการโหวตเปิดเผยโดยการกดปุ่มอยู่แล้ว
เอาละถ้าอย่างนั้น มันก็น่าจะได้ปกป้องเราได้เล็กน้อยเพราะถ้าคนไม่อยากจะฆ่าตัวตายทางการเมืองนะคะ
จะได้รู้ว่าใครเป็นใคร
ก็คงจะไม่ขายตัว
มุมมองของผมเนี่ยผมคิดว่าการตัดท่อน้ำเลี้ยงนี่สำคัญ
สำคัญมาก
และไม่ใช่เพียงแค่ตัดผ่านสถาบันการเงินอย่างที่ทำจริงๆแล้วยังมีโพยกวนยังมีระบบขนเงินสดยังมีอะไรต่อมีอะไรอีกมากมาย
ใช่แล้วยังมี เมื่อตอนที่เราเคยรู้เรื่องเกี่ยวกับการที่คนเขาขอการคืนแวตอะไรต่างๆเนี่ยนะคะ มีการสั่งซื้อสินค้าโดยไม่มีการส่งสินค้าก็มี
อ๋อจะได้อ๋อนั่นก็มีลูกเล่น และขณะเดียวกันผมคิดว่ารัฐบาลทำช้าไปถ้าถามผม เมษาปีที่แล้วหน้าที่จะเป็นบทเรียน อย่าเข็มขัดสั้นคือคาดไม่ถึง
<laughs>
<laughs> ถ้าเที่ยวนี้ไม่เอาจริงจังเมษา 54 มาอีกรอบหนึ่งประเทศไทยพินาศแน่นอน
มาอีกรอบนึง แต่พี่ได้ข่าวนะ
ครับ
ว่าไม่นานถึงขนาดนั้น
เขาจะมาอีกเหรอ อันนั้นก็ต้องเอาละเราก็ต้องตามดูตามคลายปมไปเรื่อยๆก็แล้วกัน
คอยตามดู ค่ะ โอเค